สุดยอดความแซ่บด้วยครับวันนี้ครัวลุงเด่น Family ภูมิใจเสนอโอ้ ฮะ มันมืนโอ้เดี๋ยวให้ดูก่อน เวียงเชียงรุ้งฝนตกครับอากาศแบบนี้เลย ดู ผู้ใดคิดฮอดบ้านบ่คิดถึงบ้านหรือเปล่าครับนะเป็นกำลังใจให้ FC หลายๆคนนะ ที่ไปอยู่ไกลบ้านไกลเมืองต่างบ้านต่างเมือง วันนี้ สุดความแซ่บครับวันนี้ผู้จัดการส่วนตัวจะลงมือเองครับนะวันนี้
แซ่บแท้
เราจุดเตาถ่านนะ ขอนำเสนอวันนี้ เมนู
<laughs>
ฮะ
ถ้าเดี๋ยวหมดเมนู เมนูอะไรลุงเด่นจัดให้เนี่ย
เอา
ไก่อะไร
ไก่
หูแต่ว่า
ไก่คางขาวแล้วกัน
ไก่ข้างขาว
เออคางดำเมื่อวาน EP คางดำ
ปลาข้างดำนะ
เออคนก็มากหลายอยู่ด้วยล่ะคางดำวันนี้เป็นเมนูไก่คางขาวครับ นี่แล้วก็นี่เลยนี่ วันนี้ บอกไปก่อน วันนี้นะเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศ อยู่ปกติเราทำเมนูที่แบบคน FC เราอยู่ต่างประเทศทำไม่เป็น มันอยู่ไกล หาวัตถุดิบยาก วันนี้เราไปร้านเสียวัดมา อ๋อ เอาแบบง่ายๆแต่ว่าเมนูนี้บอกไว้ก่อน ผมขอตั้งเมนูนี้ว่า
อยาก
อะไรนะ เธอไม่ได้ช่วยพี่ทำงานอะไรเลยนะ เอาเก้าอี้ให้พี่นั่งก่อน เอามา ผู้เฒ่าเอาให้ผู้เฒ่านั่งเก้าอี้นะเออ เมื่อกี้ตอนพี่หลังพี่เป็น
รู้แต่เมนูหนูเนี่ย
อ๋อนี่ของแม่ปิวแม่ปิวเขาฝากมาให้เด้อนี่เนี่ยมันแต่หลวงพ่อบางนี่เธอทำไมขาวอย่างนั้นนะ
อะไร
หมักมาแล้วเนาะ
หมักเสร็จ
พร้อมจะทอดเออพร้อมทอด นักร้องใต้ดินทอดโอ้ยพอจะโอ้ยพอจะหมอนไหมพ่อมากินข้าวเด้อ โอ้ วันนี้เราขอเสนอเมนู ไก่ห้องไห้ ไก่ร้องไห้
เพลงได้นอนนี่
อัลโหลนี่คือเมนูไก่ร้องไห้สำหรับครัวลุงเด่น Family
เฮ็ดไปลอง
วันนี้ง่ายมากเพราะเรามีเธอลองจับเอ้ยเดี๋ยวเธอใส่ถุงมือเลยดิพี่อุตส่าห์ซื้อมา พี่ว่าจะเป็นนายหน้า TikTok อยู่เนี่ย
ถุงมือดำ
เออใส่ถุงมือก่อนโอ้โหเล็บมือเธออย่างนั้นเธอไม่ต้องใส่หรอกพี่ใส่เองนี่ก็ได้ไหม
ได้
ฮะ
เป็นยังใส่ไปได้อยู่
เมนูไก่ร้องไห้ครับ คนไก่ไม่เป็นไรหรอกแต่คนกินอาจจะร้องไห้ก็เราก็เลยนำเสนอเมนูไก่ร้องไห้นึ่งเตาถ่านครับนี่ พรุ่งนี้มะรืนเราจะมี พี่ชายมาจากพัทยานะพี่ชายสุดหล่อเราเนี่ยเตรียมตัวไว้ให้ดี
มา
มา นี่คือเมนูไก่ร้องไห้
ไก่ร้องไห้
อ่ะเอาเลยสูตรอีสานบ้านทุ่งนะ
เองแต่ใส่พริก
นี่พริกหลายๆ พริกชี้ฟ้าแดงประมาณ30เม็ดนับดูได้อ่ะให้นับดูก่อนถึงไหม น่าจะถึงอยู่ หัวจิงไค
ใส่แล้วไปแล้ว
สามต้นใส่เลยเนี่ยแล้วก็มีโอ้โหอันนี้หอมแดงกระเทียม
โขลกเลย
2 ขีดใส่ไปเลยตำแบบเขาเรียก
หยาบๆบ่
หยาบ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 เดี๋ยวพี่เธอต้องซอยเนี่ยเธอตำยากไงงั้นนะมันจะกระเด็นมันจะเป็นยังไงไก่ร้องไห้เดี๋ยวรอดู ก็อาจจะตั้งตามสถานการณ์วันนี้นะ คือว่า เอาใส่นี่ก่อนใส่นี่ก่อนเดี๋ยวจะกระเด็นโอ้โอ้อะไรอะโอ้พี่ดีพิทันเชฟฝ้ายแห่งบ้านร่องหวายครับ แม่ครัวฝ้ายจะเปิดร้านอาหารละเพราะว่า
แมนเพราะว่าอย่าง
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าอย่าง
เพราะว่าเลี้ยงแมว <laughs> สองตัวสามตัวค่าอาหารแมวไม่พอหักเงินเดือน
หักเงินเดือน ผู้ใดจับผู้ใดอุ้มแมวดูกับผู้นั้นล่ะซอยเสื้ออาหาร
เออเอาเด้อเอาเด้อลองมาทำสูตรน้องฝ้ายดู
ใส่
จริงๆสูตรนี้นะเธอเขาบอกว่าใส่หม้อไม่ใช่เขาบอกว่า ถ้าอยู่ในต่างเมืองนะไม่มีทำยังไงหม้อหุงข้าวทำได้นะนี่หัวตะไคร้
ใส่ตะไคร้เข้าไปตำกับพริกก่อนมะลิลองอีกแล้ว
นี่ไก่จะร้องไห้ขนาดไหนครับพริกประมาณ30-40เม็ดนะ30เม็ดกว่าครับตำหัวจีไคหัวตะไคร้กระเทียมหอมแดงยังไม่ได้ใส่นะครับนี่ใส่แต่พริกไปก่อนเพราะถ้าเธอใส่ไอ้นี่เลยเดี๋ยวมันจะเผ็ดถ้ามันละเอียดมากนี่จะเผ็ดเพิ่มความเผ็ด
ใส่นี่นะ
ใส่เลย
ใส่หอมกระเทียม
หอมกระเทียม สูตรนี้จะทำเป็นไก่ใต้น้ำได้ครับ บางทีไม่มีนี่เขาเรียกว่าใส่นี่ด้วยนะเธอ ใส่หม้อหุงข้าวก็ได้นะ แต่ของเรานี่จะนึ่งสูตรพิเศษครับนึ่งสูตรนี้ไม่เหมือนที่อื่นเดี๋ยวรอดูนี่ให้ผู้จัดการตำแป๊บหนึ่งเครื่องหลายๆครับจะได้แซ่บขั้นตอนแรก เห็นลูกไปหยิบมาก็นึกว่าจะไปหาเกลือใส่
แม่เปียบอก
แต่ต้องเกลือเป็นหลักนะ ใส่เกลือหน่อยนึง
แม่เปียบอกว่าเวลาตำเครื่องให้
เออพี่นี่แหละบอก ใส่เกลือจักหน่อยนะ เมนูทุกอย่างต้องเกลือเป็นหลักครับ ในเบสมันจะได้แบบดี นี่ใส่เข้าไปจั่วจั่วจั่วสูตรนี้รับรองครับ เดี๋ยวเจอใบมะกรูดนะครับ ชีฝรั่ง ต้นหอม แล้วสูตรนี้เรามีน้ำซุปกินน่าเดี๋ยวเราดูว่าจะเป็นยังไงสูตรลุงเด่นครับวันนี้ตำเลย ครับสูตรนี้ลองดูนะ เราจะนึ่งใน ถาดสแตนเลสเลย แล้วก็มันจะหอมมากแล้วก็เราได้กินน้ำซุปครับนะเธอ ได้ที่แล้วเนาะ
แม่
ลองดูครับ
ลุงเด่นเบ้าอย่าละเอียดเนาะพอดีเลยดิ
แล้วแต่เธอไง แล้วแต่แม่ครัวสิ สูตรนี้เผื่อขายได้ นี่
นี่ มือจกเลย
นี่ดูก่อนโอ้โหนี่เครื่องเยอะอย่างนี้เลยครับ นี่ สูตรนี้เดี๋ยวเราจะนึ่งใน อย่างนี้เลยนะเราจะใส่น้ำไปหน่อยหนึ่งนี่แล้วก็ให้เธอปรุงรสตามใจชอบเมื่อกี้ใส่ผงนัวไปแล้วเนาะ
พอแล้ว
นี่น้ำปลาแดกปลาร้ายายทันครับ
จับเด้อจับเด้อขวมบ่ได้เด้นี่
บางคนก็ไม่ชอบใส่ปลาร้าก็ไม่ต้องใส่ได้ครับแต่ว่านี่เป็นปลาร้าอีสานแท้ๆที่เราหมักกันมาเองผ่านการหมักบ่มแต่ไม่ผ่านพาสเจอร์ไรซ์ โอ้กลิ่นได้อยู่เนอะ
กลิ่นหอมเด้อ
กลิ่นได้อยู่นี่มาดูสีสันครับ ปลาร้าอีสานแท้ๆนี่แล้วก็เอามาหนึ่งทัพพี
ตำบักหุ่งเด้อ
นี่ โอ้โห
ไปอีกที
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ถ้าใครชอบก็
คนบ่มักปลาร้ากะใส่ซอสปรุงธรรมดาเนี่ย
ซอสแต่ว่าเราใส่ซีอิ๊วขาวด้วยนะ เราไม่ใส่เยอะเราใส่ให้มันเข้มข้นเฉยๆครับไม่มีกลิ่นเหม็นครับถ้านึ่งมาแล้วผมการันตีให้ว่าไม่มีกลิ่นกลิ่นจะหายไป โอเคช้าๆหน่อยนี่ดู โอเค จวดนี่ละ น้ำล้างครกเราสักหน่อยไหมเธอใส่นิดนึงให้ เขาเรียกว่าอะไรให้ความกลมกล่อมของให้มันซึมเข้าหมักไว้สัก10 นาทีจ้ะหมักไว้สัก10นาที
เติมน้ำกัน
นี่นะ ก่อนจะนึ่งนะครับ โอ้กลิ่นปลาร้ากลิ่นพริกกลิ่นกระเทียมหอมแดงสีสันก็อาจจะดูก็แล้วแต่คนชอบเนาะนะนี่ลองดูนี่เลยเดี๋ยวถ้าเราหมักมาเนี่ย ปรุงรสใส่ผงปรุงรสไก่ น้ำปลาหน่อยหนึ่งผงปรุงรสนะได้ แค่นี้เองแล้วก็เอาน้ำล้างครก เนี่ยตอนเย็นๆก็ฟังเสียงอีแตน นะมันเป็นบรรยากาศแบบบ้านทุ่งครับ ใส่เข้าไปเลยเธอ แค่นี้แหละ โอ้เธอใส่เยอะๆไปนะเนี่ยโอเค
ขยับ
นี่
เออ
ขยำเลยทีนี้
น้ำที่เป็นลายประโทษติลุงเด่น
เยอะเดี๋ยวถ้านึ่งจะเยอะอีก ก็พอดีพอดีพอดีอยู่อ่ะนี่ ปรุงรสให้มันแบบเข้มข้นนี่เห็นไหมกลิ่นโอ้โห
กินปลาร้า
กลิ่นครับ
กินน้ำปลาร้า
กลิ่นน้ำปลาร้าครับ พี่ใส่ซีอิ๊วขาวด้วยนะ
ใส่อยู่ใช่ไหม
ให้ความหอมใส่หน่อยหนึ่ง ครับตามด้วย
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว จากประเทศจีนนี่ของแท้เลย หน่อยหน่อยหนึ่ง
ละตวงละอ่ะ ใส่หลายบ่ลุงเด่นบอกเด้อ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วนี่แหละ ซีอิ๊วขาวผสมกับน้ำปลาร้าครับจะเป็นยังไงนี่
ซีอิ๊วจีนพุ่นเด้
โอ้กลิ่นมาแล้วเนอะ นี่ หมักไปเลยโอ้ เอาไปใส่หม้อหุงข้าวได้เลยนะเนี่ยแค่นี้แล้วก็
เดี๋ยว ถอดถุงมือกัน
นี่ ตอนปรุงครับก็จะใส่ชีฝรั่งต้นหอมแล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดต้องใส่หลายๆเด้อเดี๋ยวเราจะใส่อีกนะพอก่อนก็ได้เดี๋ยวเราจะใส่อีกรอบหนึ่งอันนี้รอบแบบ ปฐมทัศน์
คนเข้ากัน
คนให้มันเข้ากันครับนี่ อันนี้ง่ายมากแล้วก็ ผมบอกเลย บางทีนะเราเอาไปนึ่งแต่ว่าเราไม่เอาใส่ถ้วยอย่างเงี้ยน้ำซุปที่เรานึ่งมันหายไปครับเราไม่ได้ซดน้ำแกงที่มันอยู่ในความหวานความหอมของเนื้อนะครับนะมันก็อาจจะ มันเป็นยังไงมันก็ยังไม่นี่ไงถ้าสูตรนี้เราจะได้ชิมน้ำซุป ที่มันอยู่ในหม้อด้วยเดี๋ยวเราจะนึ่งทั้งอย่างนี้เลยนะ แล้วแต่ที่บ้านมีภาชนะแบบไหนนะครับนี่ลองดู ให้ผู้จัดการเขาคนหมักไว้ก่อนสัก10 นาที ให้ น้ำแกงน้ำซุปที่เราตักที่เรา
เขาใส่ใบยี่ตูบ่หือ
ตำเนี่ย ไม่น่าใส่ ให้มันหมักเข้ากันก่อนทิ้งไว้10 นาทีตั้ง ไหซึ้งไว้รอให้มันแบบ ร้อนๆเดี๋ยวเรายกใส่เลยครับ หมักไว้10 นาทีให้ น้ำพวกนี้นะมันเยิ้มมันซึมเข้าไปในไก่ครับ ผมบอกเลยเข้มข้นมากแล้วเมนูพวกนี้ไม่แพงครับไก่ นี่ไก่จากร้านเสียวัดเลยเราซื้อมา3 อย่างนะครับมีปีกกลางไก่มีปีกไก่ นี่ แล้วก็มีขาไก่ <coughs> บางคนชอบเครื่องในนะครับซื้อกึ๋นซื้อตับมาใส่ได้นี่เลยนะ ฉ่ำๆเลยครับหมักคือได้ที่แล้วเนี่ย พอเราหมักได้ที่เราก็ <coughs> นี่อ่ะเธอพอมันร้อนเลยนะเดี๋ยวให้พี่ใส่ไหม มันร้อนมากครับ นี่ หมักเกิน10 นาทีอย่างนี้เลยเดี๋ยวเราใส่กันนึ่งกันเลยครับเป็นทางการนะครับมาแล้วนี่เลย ไก่ ร้องไห้เหรอ กินแล้วต้องร้องไห้1หิว2เผ็ดหน่อยๆเดี๋ยวยังไม่จบ ตัวพี่ไปเก็บไปยัง นี่ยังไม่จบครับถ้าอยากจะให้แซ่บนัวกว่าเดิม ลูกโดดหลายๆนี่ลูกโดดพริก กระเทียมหอมแดงโรยไปข้างหน้าอีกนะใครชอบเผ็ดๆ พริกเราซื้อมาจากสปป.ลาวนะ นี่ พริกกะเหรี่ยงเขียวเนี่ยเมนูก่อนหน้าที่เราเอาไปทำ พริกน้ำปลาลุงเด่นครับโอ้แซ่บนี่ใส่พริกลูกโดดเข้าไป นะใส่ลูกโดดเข้าไปเยอะๆครับ นึ่งมานี่ใครชอบเผ็ดก็กัด ตรงนี้เลย ให้แน่นอนครับไก่ร้องไห้เลยตอนนี้นะ นี่มาดู นึ่งกับเตาถ่าน โอ้ น้ำนี่โมโหมาก ปกติถ้าเรานึ่งเนี่ยเอาไก่ไปใส่ในนี้นะเวลานึ่งมาน้ำซุปละลายลงข้างล่างหมดรสชาติไม่เวอร์วัง ใส่ไปอย่างนี้เลยครับ ควนนะควนนะ แค่นี้เอง แต่ว่านึ่งนานนิดนึงแต่ไม่นานมากเพราะว่านี่ไม่ใช่ไก่บ้านเป็นไก่ ตามท้องตลาดนะเนี่ยแต่ว่ารสชาติถ้าเราตำพริกแกงเข้มข้นอ่ะมันจะดีมากปิดฝาเลยครับ แค่นี้เองเดี๋ยวผู้จัดการก็จะทอด แมลงให้เรากินต่อแซ่บแน่นอนครับ นึ่งแค่2 นาทีนะครับลุงเด่นขอเปิดใน FC ดูหน่อยว่า ตอนนึ่งมาแล้วสีสันมันจะน่ากินแล้วหอมขนาดไหนดู ลองไปทำดูได้เลยครับสูตรนี้กล้องเข้าใกล้ไม่ได้นะเดี๋ยวจะ ขาวนี่ โอ้โหเดี๋ยวน้ำจะออกมาเองนะครับจากการนึ่งไก่ครับนะตอนนี้ผ่านไป2 นาทีรออีกประมาณสัก30 นาทีครับรับรองแซ่บแน่นอนนึ่งกับเตาถ่าน ร้อนๆดูไฟดูไฟโมโหสุดๆแล้วครับ ตอนเย็นผู้จัดการขอแก้มือนิดหน่อยนะครับเมื่อเช้า EP ก่อนหน้า
ตำหลวงพระบาง
ตำหลวงพระบางวันนี้ อะไรอีกเมนูอะไรเนี่ย
หลวงพระบางคือเก่า
หลวงพระบางคือเก่า
แต่สิคักกว่าเก่าก็ได้พูด
ที่แซ่บเด้อรอบนี้นะ หอมมากนะครับอันนี้ยังไม่ได้ทานได้ทอดนะเดี๋ยวทอดวันนี้แม่ปิวฝากมาแล้วเนี่ยโอ้โหแบบ แพงนะแมงจีปมที่เนี่ยแม่ฝากมาให้นะก็ไปหาแม่ปิวมา เบิ่งเด้อปะโท อันเอ้า โอ้โหไก่เริ่มฟูแล้วครับเดี๋ยวหาทัพพีมาคนหน่อยเธอหาทัพพีมาคนให้พี่หน่อยดิคนโชว์หน่อยว่าเป็นยังไง แล้วก็ดูบรรยากาศที่เชียงรายแบบนี้ก่อนนี่
แต่ว่าถ้า
นู่น รถเคอรี่กำลังมาครับแสงสีกำลังแบบเขียวเนาะพระอาทิตย์ฝั่งทิศตะวันตกอยู่ฝั่งนู้นนะครับแสงกำลังสวย นะ ระวังนะเธอ
ฮ้อน
ได้อีกนานอยู่นี่คนที่มันเล็กๆก็ได้มันหนักอันขามันใหญ่อย่างนี้นะ ไม่ต้องกลัวว่าจะคนเราจะคาวเลยนะครับคือนี่
แต่ว่ามันไกลมันทันได้ดีเนาะกิน
เดี๋ยวซดน้ำแกงได้เรานึ่งไปเรื่อยๆเรานึ่งเตาถ่านวันนี้นี่เห็นไหม อย่างนี้แหละเธอเอามันกระโดกกระเดอย่างนี้แหละ ให้มันจะได้สุกเธอดันขึ้นใหม่อย่างเธอทำเมื่อกี้ถูกต้องละนี่แหละนี่แหละ นี่
มันอันนี้แต่มันคอนกันบ่
มันซ้อนกันแน่นเกินไป นี่โอ้โหนี่ ให้มันกระโดกกระเดอย่างนี้แหละแล้วก็ปิดฝาไว้เลยเดี๋ยวพี่เติมถ่านให้
ซิม
ชิมมานะ
ป้าบุญนัว
ฮะ
นัว แซ่บ <laughs> ฝีมือผู้ใดวะ
ฮะ
คล้ายๆได้อีก
ไก่ห้องให้ ไก่ร้องไห้
ถือไปก่อนเนาะ
เดี๋ยวจะมีการร้องไห้ครับเพราะจะบังคับให้ทุกคนกินพริกคนละ3 เม็ด ให้อีหลีไงเอ้าคอนเทนต์เธอนะเนี่ย
พูดแล้วแล้วสิบ่ได้ กินน้ำพะเยเล่บนรถแล้วมักเผ็ด
ระหว่างที่รอไก่แสง
อ่อน
กำลังเขียวเลยเธอดูนี่โอ้กำลังสวยนี่ผู้จัดการก็จะทอด จีโปมจากหลวงพระบางครับ
แม่มาฝาก
นะ ไม่ใช่เอามาฝากแม่ฝากให้มาจากหลวงพระบางโอ้เป็นร้อยตัวเลยเธอ
เยอะนะ
โอ้ ที่บ้านหนองหวายนี่ก็ตัว2 ถึง 3 บาทนะครับที่ไทยเนี่ยขายน่าจะประมาณตัวละ3 บาทครับ
อืม ว้าว
ทอดกรอบๆเนาะโรยใบมะกรูดหน่อยหรือว่าทอดพริกแห้งใส่หน่อยเนี่ย
แซ่บแซ่บ
รสชาติดี
อืม
นี่ดู ฮัลโหล นี่ทอดกรอบๆ เราหมักเครื่องปรุงไว้หมักไว้เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับมันก็จะเข้าเนื้อมันพอดี เราก็แยกเตาออกมาวันนี้ ทอดกับเตาถ่านครับ ความแซ่บความนัวอยู่ตรงนี้เลย
จ่ายไฟกัน
โอ้
แซ่บแซ่บกับ
แซ่บแล้ว
บ้านเฮาสิมือขายแพงเลยสิบอก
บ้านเราหวายนี่ก็ตัว2 บาทกึ่งนึงคือไปหามาเองนะทีมงานเจ๊ติ๋มนี่เก่งมากกันเดียว
แล้วเดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีแล้ว เพราะว่าคนเฮ็ดนี่หลายแล้วก็พ่นยาพ่นหยังมันบ่ค่อยอยู่ สิอยู่แต่ในป่าข้าวโพดพุ่น ต้องไปซุกเอาขุดเอา
ต้องไปขุดเอา ก็แพงนะครับ แต่ว่าอร่อยจริงครับ ทอดแบบบ้านๆเรานี่แหละหมักไป เดี๋ยวเอาพริกมาทอดโอ้โหเราเธอดู ไอ้ตรงนี้นี่บอกเลยว่านึ่งนาน เพราะว่าจริงๆจะมีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งคือภาชนะที่ท่านจะเอามาเพื่อนๆจะเอามานึ่งเนี่ย
ต้องเป็นแบนๆนิดหน่อย
แบนๆหน่อยเออนี่มันกลมทรงกลม
มันขึ้นความร้อน
ความร้อนมันเลยช้าหน่อยเธอเปิดดูหน่อยไหมพี่หอมมากอ่ะ อัลโหลอัลโหล โอ้น่าจะได้แล้วเกือบได้แล้วเดี๋ยวสุก
คล้ายไก่ไอ้ใต้น้ำไหมเธอ
คล้ายๆแต่ว่านี่ไม่ได้อยู่ใต้น้ำ
มันอยู่น้ำกัน
แต่สูตรนี้ถ้าเป็นไก่แก่ไก่เหนียวไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้กินเยอะ
ไม่ได้กินเลยนะครับ อันนี้คือต้องเอาแบบไก่สาวไก่หนุ่มไก่พันธุ์ไก่เลี้ยงไก่อะไรเงี้ย
แต่เมื่อกี้ชิมรสชาติแล้วได้นัวแล้ว
น้ำซุปนี่คือเอาข้าวเหนียวจ้ำจบเลย แล้วโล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  มาเด้อเรากินข้าวกับลุงเด่นกับผู้จัดการส่วนตัวครับวันนี้ ป๊าดเกินไปมั้งเนี่ยแม่ให้มาประมาณ200ตัว
ได้ไหมของยายทัน
ให้ไปแบ่งให้ยายทันไปถุงเลยนะครับเนี่ย ใหม่ๆแบบกำลังทำมาใหม่ๆแล้วก็โอ้โห ไก่นึ่งเรานี่ไก่นึ่ง
ซื้อได้กิน
ไก่นึ่งร้องไห้วะหิวเข่าตัวนี่ร้องไห้เพราะว่า
หิวข้าวเหรอ
นานเกิน เธอเขา ตัวใหญ่ๆครับแล้วของสดๆเนาะ ของเป็นๆแล้วก็ได้มาใหม่ๆอ่ะมากินอย่างเงี้ยมันแบบอธิบายไม่ถูกอ่ะ เราลืมใส่
แซ่บแล้วมัน
ไอ้ พริกทอดกับใบมะกรูดเนาะ สีสันมันก็ตัดกันหน่อยๆนี่กับข้าวแบบบ้านๆครับไป เดี๋ยวมาชิมกับข้าวกันนะครับผมนี่ไม่ไหวแล้ว เข้าพรรษาผู้จัดการตัวนี้ งดข้าวแรงป่ะ
งดข้าวแรง
งดข้าวแรง ลุงเด่นกินเองก็ได้บ่ยาก บ่ยากเด้อจังสีนี่บ่ยาก
มันบ่ยากมันแนวกินแซ่บแต่อุ้ยมันโตไป
มันบ่ยากนี่ เด้อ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 มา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 
บึ้ม ป๊าโทษ เธอว่าจานนี้เท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
เอาไปขายนี่จานนี้จะได้เท่าไหร่เนี่ย
ก็ตัว 3 บาทอะ
ทอดขายตัว 3 บาทได้บ่เนาะ ได้อยู่เด้เนาะ
ตัว 3 บาทนะก็นี่ก็ประมาณสัก 500แล้วกันจานเนี้ย
กินกับตำหลวงพระบาง
แต่ว่าทั้งคืนนะ ไปหาเองนะครับ ไปขุดที่มันร้องจี๊ดจี๊ดแล้วก็ไปแทงกันนะ ไม่ได้นะ เยอะขนาดเนี้ย
บ่ได้เด้เนาะ เยอะมากก็สิประมาณ 50 ตัว
จ้ะอ่ะเธอ อันไหนต่อเร็ว
มาชิมสิเธอมา มาเธอมาชิมเร็ว
ขอฟังเสียงหลังไมค์ได้ไหม นี่คือนักร้องใต้ดินครับ
ดังกรวบๆเลยแหละ
เดี๋ยวขอโฟกัสแสงไม่ได้ เออ นี่คือตัวนักร้องใต้ดิน กรอบ มันๆ หมักดีนี่
แซ่บปะ
เอาไก่สุกยัง หิวข้าวแล้ว
เบิ่งกันได้ พิสูจน์กันได้
พิสูจน์หลักฐานหน่อย หิวข้าวเด้อ สองเตาถ่านครับ ใช้ถ่านไปเป็นกระสอบ <laughs> เนี่ย เตาแก๊สก็มีไม่ใช้ เอาไปเอามาใช้ถ่านแพงกว่าแก๊สอีก อะโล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  โอ้ ได้แล้วเธอ
ได้ปะ
สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
โอ้ย พี่มารวยก็หอม หิวข้าว
นี่น้ำเราไปใส่เยอะ น้ำจะขึ้นมาเองครับ น้ำจากการนึ่ง โอ้โห หอมมาก เนี่ยดู
เอาตักเลยเนาะ
เดี๋ยวปิดแก๊สก่อน เดี๋ยวยกลงมาเลย เดี๋ยวพี่ตักเอง สุดยอด โอ้ย ฮ้อน ฮ้อนแท้ ฮ้อนแท้ ฮ้อนว่า นี่ อลังการโคตรๆ สูตรไก่ร้องไห้ ปะโถ
ควันอุยอุย
ควันแล้วเนาะ อุยอุยเลยนี่ พลาสติกไหม้พุ่นน่ะ
ไม่ไม่
นี่ดูเธอ น้ำจะขึ้นมาเอง
อุ้ย
นี่นะ น้ำแกงนะครับ เอาใส่หม้อหุงข้าวได้ แล้วก็พวกเนี้ย
ตักเลย
เนี่ย ซดกินได้เลย
มันบอกให้หนูเข้านอน เข้าพรรษาได้ตั้งนาฬิกาทุ่มหนึ่งเข้านอน
เออ แม่ใหญ่ คักแท้
อาจารย์สิว่าได้ไปหาหรอ
นี่นะ ดูดูนะครับ ถึงเวลาให้ FC ดู นี่คือ ไก่ฮ้องไห้ เดี๋ยวเอาตามหาพริกไม่เจอ พริกอยู่ไหน พริกเม็ดเมื่อกี้เนี่ย กินแล้วแบบ นี่น้ำแกงน้ำซุปนะครับ ซดเข้าไปนี่ลุงเด่นบอกเลย อื้อหือ ฮ้อน
ไห้ไหมวะเนี่ย
ไห้ฮ้อนกับไฟไหม้มือ <laughs> ร้อนกับไฟไหม้มือแหละ เดี๋ยวชิมให้ดู อื้อหือ นี่ จะไห้หรือเปล่า เดี๋ยวขอพริกหน่อยไหม อู้ แต่ว่าเข้มข้นนะ น้ำแกงนี่แบบว่า ได้เรื่องอยู่นะ นี่นะ เดี๋ยวพี่จะชิมร้องไห้ให้ดู นี่
เอาแล้ว รวยไห้
บักมารวยไห้พร้อม ได้ มาดูไก่เรา นุ่มขนาดไหน ถ้าอีกนิดนึงจะได้ตอนนี้ได้อะ
เป็นไง
แซ่บได้ ลองดูครับ เห็นไหม พริกเจอพริกไป2 เม็ดแล้ว
หายเลยแสบหัวแสบคอ
ยังมันต้องซดไปเรื่อยๆมันถึงจะรู้เรื่องของมัน อันนี้เม็ดที่3เม็ดที่4เม็ดที่3ที่4สุดยอด กินกับ มะเขือพวง สักบาท ยอดได้นะ วันนี้จะมีร้องไห้ปะจะต้องมีกะเพราะว่าคอนเทนต์มาอย่างนั้นแล้ว ซดน้ำแกงครับ มะเขือพวง เดี๋ยว พริกเป็นเม็ดลุงเด่นใส่ไว้แล้วเก็บไว้ไหนนี่พริกกะเหรี่ยง ใบมะกรูด ดูเหมือนน้ำจะเยอะแต่รสชาติอะ รสชาติดีครับ ได้เรื่อง เข้มข้นนะ
กินขี้โปมน้ำเออ ที่จริงเอาไปตำแจ่วก็ได้เด้นี่เนาะ
นักร้องใต้ดินครับ เจ๊จิ๋วมากินครับ มา
กินจิ๋วมากินอันนี้กิ๊บปม
กินกิ๊บปมเด้อ
มึงบ่ไปกินหมูกระทะเงี้ยพะยายเล่บ่ กิ๊บปม
พริก2 เม็ดกะแบบกินแบบกินแล้วนี่เลย
เอาจิ๋วมาสิมา มันหิวข้าวแฮง
มันโวยวายตอนนี้แล้ว Love you too. เอานี่ให้มาโรยกินไหมขี้ปมอ่ะ
อย่าเด้อ ไปไกลๆได้ขี้ปมอย่ากิน
มันจะกินแมว
อ่ะ มารวยวุ่นวายแล้วมันหิวข้าว
แซ่บหลาย คักแท้ กวาง พูดมา
ตกใจดิ
ช่อง โบ้ บ่าวหลวงพระบาง คนติดตาม ไปกันรัวมากนะเมื่อกี้เราเข้าไปดูเนาะแต่ว่าโบ้บอก ผมกำลังฝึกตัดต่อนะใจเย็นๆแล้วก็ ให้เวลาเนาะเขาที่ในการตัดต่อแป๊บนึง
ทำความเข้าใจก่อน
เมื่อกี้ผมก็สอนแล้วสอนออนไลน์อ่ะคือแบบ อยากเห็นวิถีชีวิตเนาะบ้านเขาดีนี่เธอ น้องฝ้ายหมักดีมากเลย
เข้มพอดี
เข้มพอดีกินกับตัวแซ่บเลย
เอาอีกไหม
อร่อยแบบเข้มๆ หมักพอดีเดี๋ยวไปให้ยายทวด บนบ้าน
ยายทวดยายท่าน
วันนี้วันเกิด เดี๋ยวอาจจะตามไปเพราะว่าน้องเขา น้องพร วันเกิดน้องพรเด้อว่ะอาจจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวอาจจะตามไป ขอกินไก่ก่อนกินรองท้องมันหน่อย เผื่อจะได้อยู่ยาวบ้านนะเลย
ทะเลเขาพรรษาเด้
แต่ว่านาเล่เข้าพรรษา ล้ำ แซ่บข้าว พริกก็ไปไหนไม่รู้พริกพี่อ่ะ
ยุ่งกันเลย
ว่าจะร้องไห้ให้ดูหน่อยว่าเป็นยังไงเอาแบบเผ็ดแบบสุดติ่งเลยเนี่ยไก่ ดูแล้วดูแล้วเห็นไหม ดูแล้ว โอ้เข้มข้นครับ
ที่จริง นักศึกษาไปเฮ็ดหม้อเนาะใครอยากกินนะเฮ็ดเองอะหม้อหุงข้าว คนไว้ทำงานก็ได้นะ
ย่างไข่หม้อหุงข้าว
เพราะว่าเตาถ่านคือสิอยู่นำอพาร์ตเมนต์บ่ค่อยดีมั้ง
เตาแก๊สก็ได้ แต่ว่า บอกไว้ก่อนนะถ้าไป ใช้หม้อหุงข้าวเนี่ย ผมทำหลายครั้งละ
เป็นไง
เวลาเราไปหุงข้าวอีกทีหนึ่งถ้าเราล้างไม่สะอาดอ่ะบางทีฝาด้านบนเงี้ย มันมีแบบเครื่องแกงพวกนี้อยู่ ทำให้ ข้าวเราบูด
อายอยู่กันเด้อแป๊บนึงยุงหลาย
ข้อเสียคือจะทำให้ ข้าวที่เราหุงอยู่อีกวันหนึ่งเนี่ย เก็บไว้ปกติเราหุงข้าวไว้2 วันมันก็ไม่เสียอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราเงี้ยข้าวจะบูด ข้าวมันจะบูดแล้วก็เพราะว่ามันมีเครื่องแกงไง
บ่ดีเนาะต้องล้างดีๆเนาะ
ล้างดี คือ จะล้างแต่ตัวนั้นไม่ได้ล้างแต่ไอตัวหม้อไม่ได้แต่ต้องล้างข้างบนล้างให้ดีนะถ้าล้างดีก็ไม่เป็นไร ล้างก็ใส่ ไอ้น้ำยาล้างจานดีๆแล้วก็ล้างแล้วไปตากแดด
ต้องไปพึ่งมันแห้ง
ให้ดีๆ โอเควันนี้ก็ ยังไม่ได้ร้องไห้เลยยังไม่ตามคอนเทนต์ของคลิปเลย นี่พริกอ่ะ ไอตัวมันมาดู พริกลอยพวกนี้ดีมาก คือกินแล้วเผ็ดแล้วก็แบบ มันจะอร่อยนะมันแบบไม่เผ็ดมากอะไรเงี้ยมันจะกินแบบ โอ้ ตายแล้ว
เนี่ย
กินข้าวหลาย
เผ็ดปะนี่
แซ่บ แต่ว่าแปลกไม่เผ็ดเนาะ เวลาเอามานึ่งเอามาอบกับนี้มันไม่เผ็ดมาก
พริกมันหายเผ็ดเลย
ผมคิดว่ามันจะเผ็ดมากกว่านี้มาก เพราะว่าเราใส่ไปตั้ง 30-40 เม็ดอ่ะ อร่อย เจอใบมะกรูดเข้าไปนะ นี่ น้ำซุปนี่นะ บอกเลยว่ามันต้องมีไก่ แค่นี้ก็หวานแล้วเนี่ย หันดูเตาถ่านเอาหน่อย เบิดถ่านหลาย ถ่านจากสวนลำไยครัวลุงเด่น
เหลือจักสอบ พวกเขาซื้อมา
เหลือเป็น 10 สอบอยู่ นี่คือเก็บไว้ได้ใช้ทั้งปีครับ แซ่บหลาย โอเค มีโอกาสเรามาทำดูครับ สูตรนี้เจ้มจ้นแน่นอน
ค่ะ
ใครมีโอกาสลองมาทำดู อันนี้อาจจะออกไม่ได้สูตรเหนือนะ ไม่ได้เป็นสูตรแบบทางเหนือ ทางเหนือแต่อันนี้เป็นสูตรแบบ
ผสมผสาน
ผสมผสาน คือใส่น้ำปลาร้าไปก็นัวไปอีกแบบ ถ้าเป็นสูตรเมืองอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวผมจะมีเครื่องเทศ มีบ่าแขว่น มีเม็ดผักชี มีหลายอย่างให้ดู แต่วันนี้ได้อยู่ ได้เรื่อง ได้เรื่อง ได้เรื่อง
ไปแล้วเนาะ
เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้ำตาไหลเลยอ่ะ